สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้วันพระเนาะ มื้อนี้ยายธรสิมาท่องบทแผ่เมตตาหลวงสู่พี่น้องฟัง ฉบับยายธร ม่วนบ่ม่วน ลองฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ฉบับยายธรนะคะ <laughs> ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนะสัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคคลา มนุสสา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์ อภัยกันที่เมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พสุธา สัพเพปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวิน สัพเพหรือปีศาจ ที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาริน ไม่ได้กินทรมาน หรือเปรตพวกอดข้าว ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย แผ่เมตตาหลวงฉบับยายธรค่ะพี่น้อง ครั้งหนึ่งยายธรเคยไปเข้างานปริวาส แล้วพระอาจารย์เพิ่นพาสวด ม่วนดี แล้วมันก็ติดหู แล้วยายธรก็เลยจื่อ ก็เลยมื้อนี้วันศีล มาท่องสู่พี่น้องฟังแน่เนาะ ฉบับยายธรนะพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนติชมกันได้เนาะค่ะเนาะ เอา ครั้งหนึ่งใช้ชีวิตยังดีที่ได้มาท่องสู่พี่น้องฟัง ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบค่ะ